ความรู้สึกที่ได้ออกไปเยี่ยม ผู้ป่วยผู้พิการผู้ติดเตียงนั้น ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจชีวิตของผู้ป่วย ทั้งยังเป็นโอกาสในการได้ช่วยเหลือผู้อื่น ให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจ อยากให้กำลังใจ
ขอรักพระองค์
ต้องการผู้ป่วยติดเตียงเหล่านั้นน่ะ
ดำรงชีวิต
ได้หายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็ว
ทุกๆนาที
ถือว่าโชคดีที่มีโอกาสได้ไปเยี่ยม
พระวีสัญญาโอ
เป็นการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น
องค์พระคริสต์ ลูกขออุทิศ ดวงจิต ชีวิต สนิท พระทัย โปรดทรงพิทักษ์ รักษาดวงใจ ให้พ้นราคีไม่มีหม่นหมองดุจดังสายทานสว่างเรืองรองดังแสงดาวส่องในท้องนภาขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ ตลอดกาล ขอรักพระองค์มั่นคงสัจจา ทุกๆเวลาไม่แปรผันไป โอองค์พระคริสต์จิตใจลูกนี้มุ่งสู่ทางดีสบสีพระทัย โปรดนำลูกนี้สู่ทางทำดีนำรักที่มีให้คนทั่วไป ดังเช่นพระองค์ทรงพลีชีพให้ปวงชนทั้งหลายได้พ้นราคีขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ ตลอดกาลขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ ตลอดกาลขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ ตลอดกาล